สวัสดีทุกคนทุกท่านที่มาติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กนะคะ คลิปนี้จะพามาทำความรู้จักกับนี่เลยเนี่ย ต้นตีนตุ๊กแกนะคะสรรพคุณและก็ประโยชน์ของต้นตีนตุ๊กแกนะคะหญ้าตีนตุ๊กแกก็ว่าจะพืชข้างทางนี่แหละนะคะแต่เขาก็ ค่อนข้างที่จะนะมองในความสวยของคนชอบ มองวัชพืชนะคะที่เขามีดอกสวยค่ะเขาเป็นแค่วัชพืชแต่เขามีดอกที่สวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ เรื่องของสรรพคุณเขาก็เยอะด้วยนะเนี่ยค่ะหลายๆคนก็อาจจะมองข้ามนะคะแต่วันนี้ เรานะคะพาไปดูพาไปชมนะคะว่าสมุนไพรตีนตุ๊กแกเนี่ยนะคะ มีชื่อนะคะท้องถิ่นว่าอะไรแล้วนะคะ แก้อะไรได้บ้างมีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะกับสมุนไพรตีนตุ๊กแกที่มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆบ้างเนี่ยหญ้าตีนตุ๊กแกนะคะหญ้าตีนตุ๊กโตนะคะหญ้าตุ๊กโตนะคะเทียนเศรษฐีอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็ต้นตีนตุ๊กแกที่กล่าวถึงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนะคะพันไม้แต่ละชนิดนะคะที่ไม่เหมือนกันนะนี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะใครที่เห็นนะคะก็เกิดเป็นวัชพืชอยู่ข้างทางนะคะ เกิดนะทุกสภาพพื้น ผิวนะคะของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะตีนตุ๊กแกค่ะมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนทวีปอเมริกานะคะจัดเป็น ไม้ล้มลุกแล้วก็นะเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่ทนแล้งได้ดีนะคะมีอายุเพียงฤดูเดียว มีอายุเพียงแค่ฤดูเดียวนะคะมี รากแก้วแล้วก็มีอายุได้หลายปีนะคะ ลำต้นทอด เลื้อยไปตามพื้นดินแล้วก็ชู ส่วนยอดตั้งตรงนะคะสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรนะคะส่วนข้อที่ สัมผัสพื้นดินจะออกรากนะคะ ตามลำต้นจะมีขนยาวสีขาวขึ้นปกคลุมนะ ต้นมีขนาดเล็กและเรียวสีขาว แกมสีเขียวเนี่ยแตกแขนงเล็กน้อยขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเม็ดนะคะ บ่ต้องขยายพันธุ์ด้วยเพาะเม็ดดอกนะคะลมพัดมาค่ะปลิวไปนะคะตกใส่ก็เป็นหันแหละนะคะ การเพาะเม็ดแล้วก็ปักชำนะคะเพราะว่าแขนงเขาค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูฝนด้วยนะคะมี เขตการกระจายพันธุ์ในเขตร้อนทางทวีปอเมริกาปัจจุบันนะคะพบขึ้นอยู่เป็นวัชพืชทั่วไปในประเทศไทยนะคะ ได้ทุกภาคนะตามข้างทางพื้นที่ชื้นทั่วไปนะคะแล้วก็ตามทุ่งหญ้าต่างๆด้วยนะคะมองให้เขาสวยเขาก็สวยนะ แต่ว่าใบตีนตุ๊กแกนะคะนี่ใบเขาก็จะเป็นเขียวๆนี่แหละนะคะใบเดี่ยวนะคะเรียงสลับนะคะตรงข้ามกันนะคะ ลักษณะของใบก็เป็นรูป รีนะคะรูปหอกรูปไข่หรือรูปข้าวหลามตัดนะคะปลายใบแหลมค่ะโคนใบสอบนะคะส่วนขอบเป็นหยักห่างๆนะคะมีใบขนาด กว้างด้วยนะคะประมาณ2เซนติเมตรนี่แหละนะคะส่วนด้านบนก็ เป็นร่องนะคะตามที่เห็นเลยนะดอกเขาสวยนะคะเราชอบมองค่ะ ดอกตีนตุ๊กแกนี่ตามนี้เลยนะคะเขาก็จะออกดอกประมาณนี้ ดอกตีนตุ๊กแกก็เป็นช่อนะคะชนิดเกิด จากฐานนะคะ ส่วนผลเขาก็นี่ค่ะ ก็สวยนะคุณสมบัติของตีนตุ๊กแกนะคะ ใบหญ้าตีนตุ๊กแกมีรสเฝื่อนนะคะ ตำพอกรักษาฝีได้นะคะแล้วก็ ใบใช้ตำฟอกอากาศนะคะฟอกอาการ ปวดนะแก้อักเสบตามข้อนะคะตามกระดูกได้ด้วยนะคะส่วนวิธีกำจัดเขาเนี่ยเขาเป็นวัชพืชนะคะ ใช้วิธีการเขตกรรมทั่วไปนะเช่น การถากนะถอนก็ได้นะคะตัดให้สั้นเพื่อไม่ให้ออกดอกนะคะหรือขุดทิ้งใช้สารเคมีต่างๆนะคะถ้าใครที่ไม่ชอบอะเนาะ ส่วนประโยชน์นะคะต้นอ่อนใช้เป็นอาหารสัตว์นะคะก็สิเป็นนานี่ก็สิเป็นงัวเป็นควายไปสั่นนะคะหมูหมากาไก่ค่ะเขาก็จะมากิกนะคะเพื่อที่จะสำรอก สารพิษนะคะออกจากสัตว์ต่างๆได้นะคะใช้ปลูกเป็น พืชประดับทั่วไปด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเขาออกดอกดอกเขาจะสวยมากเลยนะคะใครที่ชอบอะนะ ใครที่ชอบ มองดอกหรือว่ามองวัชพืชนะคะ ต่างๆอะนะเขาก็จะมีความสวยนะคะดอกตีนตุ๊กแก ก็คือดอกของต้นตีนตุ๊กแกนั่นแหละนะคะซึ่งมีลักษณะเป็นดอกช่อขนาดเล็กตามที่เห็นนะคะทุกคนสวยไหมเขาว่าสวยนะ